จากแม่บ้านธรรมดาสู่ดาวรุ่งในวงการ AV ญี่ปุ่น Yuuka Niizuma หญิงสาววัย สามสิบเอ็ด ปีที่เคยใช้ชีวิตแต่งงานมาแล้วถึง หก ปีแต่ชีวิตคู่กลับจืดชืดถึงขั้นไม่มีเซ็กกับสามีมานานกว่าปีหนึ่งไม่ใช่เพราะเธอมีคนอื่นแต่เพราะสามีไม่สนใจเรื่องนี้เลยและเมื่อถึงจุดที่เธอรู้สึกว่าตัวเองหายไปเธอก็ตัดสินใจครั้งใหญ่หันเหชีวิตเข้าสู่วงการ AV debut กับค่าย Madonna เมื่อ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาในผลงานรหัส JUR ศูนย์ สอง สี่ ที่หลายคนยกให้เป็นตัวเต็งดาวรุ่งคนใหม่ของค่ายยูกะเล่าว่าเธอทั้งตื่นเต้นและกลัว เพราะห่างจากเซ็กมานานถึงขั้นถามกับต้นสังกัดว่ามีที่ให้ฝึกก่อนไหมคะแต่ความกล้าของเธอก็เปลี่ยนทุกอย่างไปเพราะหลังจากถ่ายฉากสามพีครั้งแรกเธอยอมรับว่ามันทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวากว่าที่เคยเป็นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของผู้หญิงธรรมดาที่ลุกก่อขึ้นมาค้นหาความสุขในแบบของตัวเองยูกะสอนเราแบบตรงๆว่าอย่าปล่อยให้คนรักของคุณรู้สึกขาดเพราะวันหนึ่งเขาอาจจะไม่รออีกต่อไปจากภรรยาที่ถูกละเลยวันนี้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อยากลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิต